ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาว ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ชนวนความแค้นนะคะกำลังจะเกิดขึ้นอย่าให้แม่ได้ร้ายนะ แอฟทักษอร แต้วณฐพร ความแค้นที่ลบล้างด้วยการแก้แค้นถือเป็นโปรเจกต์ละครเรื่องใหม่ของผู้จัดแอนทองประสมนะคะ ที่สร้างเสียงฮือฮาหลายระลอกเหลือเกิน ครั้งที่ 1 คือการจับคู่สร้างเคมีใหม่ของแต้วณฐพรนะคะ แล้วก็นายณภัทรที่ได้รับการพูดถึงไม่น้อยนะคะ ถัดมาคือการเปิดตัวแอฟทักษอรนะคะ มาพลิกบทบาทการแสดงปะฉะดะแต้วนะคะชนิดที่แฟนๆละครเนี่ยต้องร้องซีดนะคะทั้งๆที่ยังไม่ออกอากาศ ผู้จัดแอนนะคะยังไม่หยุดไว้แค่นั้นนะคะ เพราะอีกหนึ่งตัวละครลับระดับพระเอกดัง ที่จะมาเป็นชนวนขัดแย้งระหว่างแอฟนะคะ และก็แต้วนั่นก็คือพุทธพุทธิชัยนั่นเอง โดยตามเนื้อเรื่องในนวนิยายต้นฉบับนะคะ อย่างพรหมจารีสีดำหนุ่มพุทธนะคะ ก็จะรับบทเป็นคู่หมั้นเหมือนแพรสมัยวัยรุ่นนะคะ เป็นผู้ชายฐานะดีคารมดีมีเสน่ห์แล้วก็เหมือนหลงมาก พอเขานอกใจเธอไปหาปรางทองน้าสาว จึงเป็นเหตุให้เหมือนแพรเนี่ยเสียศูนย์หนัก แล้วก็เป็นญาติผู้พี่ของพี่มารตัวละครแค้นพี่ทานนะคะ รับบทโดยนายณภัทรเหมือนแพรนะคะ รับบทโดยแต้วณฐพร ปรางทองรับบทโดยแอฟทักษอรนะคะ แล้วก็อันนบนะคะ รับบทโดยพุทธพุทธิชัย โพไคนะคะ รับบทโดยปั้นจั่นปรมะ แล้วก็เก่งกาจนะคะ รับบทโดยแซมพฤทธิชัยค่ะ เหมือนแพรนะคะ เป็นหญิงสาวที่บอบช้ำกับความรักอย่างสาหัสนะคะ ตั้งแต่อายุ 15 ความผิดหวังอย่างรุนแรงนะคะทำให้เธอเนี่ยตัดสินใจฆ่าตัวตาย แต่บัดนี้กาลเวลาบ่มเพาะให้เธอกล้าวแกร่งขึ้น เธอไม่ใช่แพรไหมอันบอบบางเฉกเช่นการก่อนอีกต่อไป และเธอกำลังจะกลับมาชำระแค้นพี่มานหรือว่าชื่อตามนิยายนะคะ เป็นหนุ่มใหญ่ผู้รับผิดชอบมรดกสืบทอดจากพี่ชาย เขาต้องเผชิญกับผลการกระทำที่พี่ชายของเขาเนี่ยก่อไว้นะคะ และในที่สุดเนี่ยความโกรธแค้นจากการสูญเสียทำให้เขานะคะกลับกลายจากสุภาพบุรุษเนี่ยเป็นซาตานในชั่วพริบตา เมื่อเมล็ดพันธุ์แห่งรักถูกฝังอยู่ลึกสุดในห้วงแห่งรอยแค้น ความรักนั้นจะมีโอกาสผลิดอกงอกงามหรือไร ล่าสุดนะคะ แต้วณฐพรเนี่ยก็ได้มาปล่อยทีเซอร์ละครเรื่องแค้นนะคะ ผ่าน IG ส่วนตัว โดยระบุแคปชั่นว่า ความแค้นที่ลบล้างด้วยการแก้แค้น #แค้น เร็วๆนี้นะคะ ก็มีแฟนๆเนี่ยต่างเข้ามากดถูกใจนะคะ แล้วก็แสดงความคิดเห็นจำนวนมาก อาทิ กรี๊ดกรี๊ดน่ารักที่สุดรอดูเลยครับ อยากดูเหมือนแพรแล้วค่ะ ตั้งหน้าตั้งตารอ นับวันรอ อยากดูอยากดู น่าดูมาก
หยุดเล่นละครได้แล้ว
ฉันเคยทำลายชีวิตเธอมาแล้วครั้งหนึ่ง จะทำลายอีกครั้งหนึ่งมันไม่ยากหรอก
พูดขอโทษออกมาเดี๋ยวนี้
พี่คิดว่าเขาจะมาทวงทุกอย่างของเขาคืนเหมือนในละครแบบนั้นเหรอ
โง่ โดนมันหลอกจนครอบครัวต้องพัง เตรียมพบกับความชิบหายได้เลย
แค้นเร็วๆนี้
ท้ายนี้นะคะก็ขอบคุณข้อมูลจาก IG แต้วณฐพรนะคะ แล้วก็ฝากแฟนๆเนี่ยติดตามละครแค้นนะคะ ละครดีช่อง 3 เป็นการพลิกบทบาทร้ายครั้งแรกของแอฟทักษอรนะคะ รับประกันความมันจากผู้จัดคนเก่งแอนทองประสมนะคะ ซึ่งเป็นการปะฉาด่านนะคะ ระหว่างปางทองที่รับบทโดยแอฟทักษอรนะคะ แล้วก็เหมือนแพ้ที่รับบทโดยแต้วณฐพรค่ะ งานนี้นะคะเรียกว่าจัดหนักจัดเต็มสุดๆนะคะ รับประกันว่าลงจอเมื่อไหร่เนี่ยฟาดเรียบเรตติ้งแน่นอนค่ะ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ